สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ Channel Easy Team Life วันนี้เราอยู่ในเกม King Arthur Legends Rise อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 16 เดือน 12 ปี 2024 นะครับ เกมได้อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ กิจกรรมเล็กๆ กิจกรรมหนึ่งนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ กิจกรรมนี้เรามาดูกันนะครับว่าทำอะไรนะฮะ ตรงนี้ครับกิจกรรม Happy Holiday นะครับ ก็คือเขาให้เราไปฟาร์มนะครับ ภารกิจตรงนี้นะครับ ก็คือจะมี สู้ชนะนะครับในเนื้อเรื่องหลักด่านไหนก็ได้นะครับ ได้ 15 แต้มนะ แล้วก็เคลียร์ที่ราบสัตว์ร้ายนะครับ ชั้นที่ 1 ได้ 9 แต้มก็ไล่ลำดับชั้นมาเลยนะ ที่ราบสัตว์ร้ายนี่คือไอหมูป่านะครับ ชั้นที่ 10 เนี่ยจะได้อยู่ที่ 55 แต้มนะครับ แล้วก็ดินแดนเยือกแข็งนะครับ ก็คือดันหมีนะครับ ชั้นที่ 10 ได้ 69 แต้มนะ ก็คือลงดันหมูหมีแล้วก็ดัน story มีแค่ 3 จุดนี้ที่จะให้ point นะครับ ในส่วนของผู้เล่นใหม่ ผมแนะนำว่า คุณก็ลง ดันหมูป่าเท่าที่ลงไหวนะครับ แล้วก็ ต้องเก็บเพชรแดงใช่ไหมเพื่อที่ไปอัพตัว แล้วก็ดันหมี เพื่อที่จะเอาไปอัพสมบัติโบราณใช่ไหมคุณก็ลงเท่าที่ไหวครับ แล้วเอา point อ่ะ มาแลกไม่ต้องไปยังไม่ต้องซีเรียสว่าจะต้องจบภารกิจนะ ภารกิจเขามีให้ตั้ง 14 วันนะครับ ทั้งหมดนะ ก็คือ เท่าที่ผมลองคำนวณดูนะฮะ ถ้าเราเติมสักวันละ 500 เพชร แล้วก็ได้พลังงานจากกิลด์ด้วยพลังงานจากภารกิจประจำวันด้วยใช่ไหมครับ คุณจะสามารถจบภารกิจนี้ได้นะครับ ภายใน 14 วัน นะครับ ถ้าคุณเติมวันละ 500 เพชร หรือ 400 ก็ได้นะครับ ประมาณนะผมประมาณนะครับคร่าวๆนะครับ แต่ถ้าไม่เติมคุณอาจจะไม่จบก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เติมแล้วคุณไม่ลงดันพวกนี้ ก็ไม่จบ นะครับ แต่ถ้าคุณเติมเยอะๆ แป๊บเดียวก็จบครับ เนาะ <laughs> ประมาณนั้นนะ โอเค พอเราได้แต้มมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเล่นไปได้เนี่ยฮะผมใช้พลังงานทั้งหมดในกิลในอะไรไปเนี่ย ผมได้มา 1,200 แต้ม ทั้งหมดมันจะอยู่ที่ 32,000 แต้มนะครับ ก็จบได้นะครับภายใน 14 วันอะ แล้วก็จะได้เหรียญดาวสีเงินมานะครับ มันจะมีเหรียญดาวสีเงินกับเหรียญดาวสีแดงนะครับ ในส่วนของเหรียญเนี่ยมันเหมือนตั๋วกาชานะครับ ในกิจกรรม Happy Holiday เนาะเป็นเหรียญกาชาแบบ ของแจกเนี่ย แล้วก็ ไม่ต้องโฟกัสไอเหรียญพวกนี้ก็ได้ แต่ผมอยากให้โฟกัสตรงนี้ครับ ของรางวัลขั้นที่ 5 นะครับ เป็นตั๋วสุ่มพิเศษเนาะในตู้เพิ่ม rate ขั้นที่ 10 ก็ อีกแล้วนะครับ 5 ใบรวมแล้ว เป็น 10 ใบครับ ไปถึงขั้น15 นะครับ ได้ 10 ใบ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปไกลกว่านั้น ชั้น 20 คุณได้เศษ master ใช่ไหมครับ เอาไปอัพตัวทอง ทั้งหมดอะรวมแล้วอะถ้าจบกิจกรรมอะคุณได้เศษ master อีก 10 นะครับ แล้วก็ ตั๋วสุ่มตู้เพิ่ม rate อีก 10 ใบนะครับก็ ผมว่ากิจกรรมนี้โอเคนะครับแต่ว่าคุณต้องไปบริหารดีๆนะครับว่า จะลงนี่หรือว่าจะไปลงมังกรถ้าลงมังกรก็คือจบไม่ได้อะไรในพวกนี้เลยนะครับ เรามาดูกันว่า ของได้อะไรบ้างวันนี้ผมเก็บมาเนาะผมเก็บมาก่อน ผมเพิ่งจบไป2ขั้น แล้วก็ดูในของนะครับเขาบอกว่า เหรียญเงินนะครับนี่จะมีบอกตามนี้ก็พลังงาน50 100นะครับEXP Potion พวกเหล็กไม้นะครับหมดทองนะครับเหรียญทองเนาะ ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในสีเงิน ในส่วนของสีทองเนี่ยค่อนข้างจะดีขั้นต่ำของเขาอ่ะ เป็นตั๋วสุ่ม พิเศษ 3-5 ใบ แล้วก็ตั๋ว master ของสีฟ้าใช่ไหมครับ 15-30 ใบ ตั๋ว master สีทอง 10 ใบอันนี้แบบรางวัลดีแล้วก็ ใบสุ่มนะครับ อย่างมีทั้ง2อย่าง อย่างละ1ใบนะครับใบสุ่มน้อยจังเนาะ โอเควันนี้เดี๋ยวเราลองสุ่ม ตั๋วผมมี6ใบ ดูได้อะไร ได้มงได้ไม้อะไรธรรมดาแล้วมั้งนะฮะ ปึ๊บไป ได้ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับกิจกรรมวันที่16เดือน12ปี2024ก็ประมาณนี้นะครับก็หมดนู่นวันที่30พอดีเลยประมาณนะครับสิ้นปีนะเดี๋ยวสิ้นปีผมว่าเดี๋ยวน่าจะมีกิจกรรม Happy New Year แน่ๆเลยนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมนะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันเลยนะบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับ